โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม One Punch Man World เช่นเคยนะครับต้องขอบอกก่อนว่าตัวเกมนี้เป็นเกมมือถือรองรับภาษาไทยกำลังจะเปิดให้บริการในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับแบบ global ก็คือทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นเผื่อใครอยากเล่นเนี่ยเหลือระยะเวลาอีกประมาณแค่ 2 วันในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีในการ re-ID เพื่อหาตัวละครระดับ SSR ที่เพื่อนๆต้องการแบบง่ายๆทำได้ทุกคนนะครับไม่เกิน 1 นาทีทำได้แน่นอนแต่ก่อนที่เราจะไปดูและกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม One Punch Man World อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า One Punch Man World ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคมา วันนี้นะครับเป็นวันที่ 30 มกราคมนะครับต้องบอกก่อนเลยละกันเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเหลือระยะอีกเวลาประมาณ 2 วันก็คือ 31 แล้วก็วันที่ 1 กุมภาเนี่ยเวลา 8 โมงเช้าของ 1 กุมภาตัวเกมจะทำการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็สังเกตว่าวันนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับซึ่งมันจะสามารถดาวน์โหลดได้จาก 3 ช่องทาง Google Play นะครับ Huawei App Gallery และก็ตัวของ PC iOS เนี่ยรอวันที่ 1 กุมภาไปเลยนะใครใช้ผู้ใช้ iPhone เนี่ยนะครับรอไปก่อนลูกเมียน้อยนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าการ re-ID เนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลดแบบ PC มา re-ID ได้เพราะว่าใน PC เนี่ยจะมีให้ล็อกอินแบบ Facebook ตัวของ Google นะครับตัวของApple ID Huawei App Gallery แล้วก็จะมีแบบมือถือแล้วก็อีเมล เพราะฉะนั้นปัจจุบันไม่สามารถ re-ID ได้แบบนี้ไม่สามารถ re ได้การที่เราจะ re-ID เนี่ยนะครับต้องเล่นในมือถือหรือไม่ก็โปรแกรม Emulator เท่านั้นซึ่งเล่นในอะไรได้บ้างกดไปที่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมหลักๆคือถ้าเราอยากดาวน์โหลดแบบอันนี้เรากดที่ตรงนี้ PC นะครับนี่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับหน้านี้ ตัวนี้ใช่ไหมสังเกตว่ามันจะมีให้แบบว่าเราดาวน์โหลดแบบโปรแกรม Emulator ด้วยไม่ว่าจะเป็น Nox BlueStack LD Player หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะแล้วก็เมื่อเราดาวน์โหลดพวกโปรแกรม Emulator นี้มาแล้วใช่ไหมถ้าเราไม่มีมือถือแบบ Android นะเราจะเข้ามาประมาณนี้ แล้วสังเกตครับตอนเราเข้าเกมเนี่ยนะครับตอนเราเข้าเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะสลับบัญชีนะ สังเกตตอนเข้าเกมเนี่ยมันมีให้ล็อกอินแบบอะไรบ้างอันนี้คือในโปรแกรม Emulator Android นะครับมันจะมี Facebook Google นะครับตัวนี้คือ Great ID แล้วก็ตัวนี้คือในมือถือสังเกตว่าตัวมือถือหรือว่าตัวของ Emulator เนี่ยจะมี Great ID แต่ว่า PC ไม่มีเมื่อเราล็อกอินแบบ Great ID แล้วครับอย่างที่บอกโดยหลักแล้วตัวของ Great ID เนี่ยสามารถลบบัญชีได้ไม่ว่าจะเป็นล้างข้อมูลในเครื่องหรือว่าล้างในอะไรใช่ไหมแต่ว่าวิธีของเกม One Punch Man World ง่ายกว่านั้นผมลองทำในคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็คือให้เราไปกดที่ตรงนี้สังเกตมันจะมีรูปมุมบนขวาเนี่ยจะเป็นรูปคนแล้วก็มีรูปอ่านหนังสือข้างๆตรงนี้กดมาที่ตรงนี้สังเกตมันจะมีสลับบัญชี มีผูกบัญชีเห็นไหมมีผูกบัญชีเผื่อใครอยากผูกบัญชีสามารถผูกได้ตามนี้อีเมลตัวของมือถือนะครับ Facebook แล้วก็ Google นะครับแนะนำว่าเป็นอีเมลง่ายสุดเผื่อใครอยากขายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีตรงนี้อื่นๆซึ่งเราสามารถลบบัญชีได้ ลบบัญชีได้สมมุติเราอยากลบบัญชีลบเลยนะครับนี่กดคำว่าโอเคเนี่ยก็คือลบเลยหรือไม่ก็กดสลับบัญชีนะครับ แล้วก็มากดที่รูปถังขยะตรงนี้ก็จะทำการลบทิ้งเลยเหมือนกันแต่ว่าไอ้วิธีพวกนี้มันอาจจะไม่ชัวร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าบางเกมเนี่ยถ้าเรากดลบบัญชีเนี่ยตัวของID เก่าก็ยังอยู่ในบัญชีแต่ว่ามันจะมีวิธีที่เราสามารถล้างข้อมูลได้อย่าง 100% เลยก็คือแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้มันอะไรนะแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมเข้า ID Grade แบบใหม่ใช่ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าเกมใหม่แล้วกันง่ายๆเลยเมื่อกี้คือผมลบ ID Grade ใช่ไหมแล้วก็สร้าง ID Grade ใหม่อย่างที่บอกคืออันนี้คือตัวอย่างของการที่แบบว่าเราก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันสามารถลบบัญชีของเราได้แบบ 100% หรือเปล่าถูกไหมครับแต่ว่าถ้าใช้วิธีนี้คือการันตี 100% ก็คือเมื่อกี้ผมสร้างบัญชีเกรดใหม่ใช่ไหมแล้วก็ผมลบไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ผมสร้างใหม่สังเกตมันจะมีเพิ่มบัญชีใหม่ด้วยนะครับเพิ่มบัญชีใหม่ก็สามารถสร้างเกรดได้แต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับล็อกอินใหม่ แล้วสังเกตครับว่ามันจะมีแบบว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะตรงนี้สังเกตว่ามันจะมีช่วยเหลือใช่ไหมมีผูกบัญชีมีข้อกำหนดแล้วก็มีตัวลบบัญชีตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีสร้างบัญชีชั่วคราวใหม่ สร้างบัญชีชั่วคราวใหม่ถ้าเรากดคลิกเข้าไปครับมันจะเขียนชัดเจนว่าขณะนี้คุณเล่นเกมในฐานะบัญชีชั่วคราวเพราะว่าผมสร้าง ID แบบ Great ID ใช่ไหมหากสร้างบัญชีชั่วคราวใหม่จะส่งผลให้ข้อมูลเกมปัจจุบันสูญหายต้องการสร้างบัญชีชั่วคราวหรือไม่พิมพ์คำว่าโอเคมันจะเป็นการล้างข้อมูล ID แบบเกรดอันเก่าทิ้งแล้วสร้างข้อมูลใหม่ขึ้นมาอันนี้ชัวร์ๆคือเป็นการ re ID แน่นอน 100% อย่างที่บอกครับถ้าเราเป็นการลบบัญชีเนี่ยมันจะสังเกตเห็นไหมมันจะเขียนว่าการดำเนินการนี้จะทำการลบบัญชีหลังจาก7วันและข้อมูลบัญชีจะถูกลบอย่างถาวรเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นการล้างข้อมูลอย่างถาวรคือมันต้องรอ7วันบางเกมจะเป็นแบบนี้7วันถึง14วันเพราะฉะนั้นการลบบัญชีไม่ใช่ทางออกแต่ว่าการสร้างบัญชีเกรดแบบใหม่เนี่ยมันจะเป็นการทับข้อมูลเก่าเลยก็คือเอาล้างข้อมูลเก่าออกอย่างที่เขาเขียนบอกชัดเจนครับขณะนี้คุณเล่นในฐานะบัญชีชั่วคราวหากสร้างบัญชีชั่วคราวใหม่จะส่งผลให้ข้อมูลเกมปัจจุบันสูญหายก็คือข้อมูลเก่าคือโดนลบต้องการสร้างบัญชีชั่วคราวใหม่หรือไม่กดโอเคไปอันนี้คือการสร้างข้อมูลคือพูดง่ายๆคือการ re ID อย่างแท้จริงง่ายๆเลยสมมุติเราไปเล่นแล้วถึงการเปิดกาชา20 ครั้ง 30 ครั้งเสร็จปุ๊บได้ตัวละครระดับ SSR หรือว่าไม่ได้ก็ตามถ้าเราได้ตัวละครระดับ SSR ที่เราไม่ต้องการก็ตามให้กด ออกจากเกมแล้วก็เข้ามาตรงนี้ใหม่นะครับก็คือไอ้ตรงนี้นะตรงนี้ใหม่เห็นไหมนะครับให้มาตรงนี้ใหม่นี่ตรงนี้เป็นรูปคนแล้วก็มีรูปหนังสือตรงนี้ แล้วก็มากดสร้างบัญชีชั่วคราว ขอย้ำนะครับว่าเราต้องล็อกอินแบบเป็น Great ID นะแนะนำว่าล็อกอินแบบ Great ID ไว้ก่อนนะครับก็คือล็อกอินแบบอื่นๆแล้วก็ Great ID เท่านั้นนะล็อกอินแบบอื่นเนี่ยจะไม่สามารถสร้างมันคือมันสามารถสร้างบัญชีชั่วคราวใหม่ได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้เอาแบบ Great ID ไปก่อนนะครับ Great ID เสร็จปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่บอกครับก็ค่อยมาสร้างบัญชีตรงนี้เอาใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นสามารถมาอยู่ที่ตรงนี้ได้ ใครอยากลบบัญชีนะครับใครอยากสร้างบัญชีชั่วคราวใหม่นะครับหรือว่าใครอยากผูกบัญชีนะครับหรือว่าใครอยากสลับแล้วก็ลองแบบว่าตัวของลบบัญชีจากแบบตรงนี้ลองดูก็ได้เหมือนกัน อันนี้อาจจะง่ายกว่าอีกแบบหนึ่งก็ไม่แน่ใจ หรือว่าจะเพิ่มบัญชีใหม่ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มบัญชีใหม่อีกรอบหนึ่งเป็น Great ID ลองดูซิมันจะติด 2 อันไหมนะครับตัวนี้คือผมลองเปลี่ยนดูแล้วนะ ลองดู ก็ยังเป็นอันเดิมอยู่เห็นไหมมันไม่สามารถสร้างอันใหม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นอันเดิมอยู่เหมือนเดิมนะทั้งที่เรากดตรงนี้แล้วก็เพิ่มบัญชีใหม่แล้วก็เป็น Great ID ใช่ไหมแต่มันก็ยังโดนล็อกอินเนี่ยเป็น Great ID บัญชีเก่าของเราอยู่ดีนะฮะหลักๆก็คือจากประมาณนี้แล้วกันมาสร้างบัญชีใหม่แล้วก็ทำแบบนี้นั่นเองนะครับก็ถามว่าตอนนี้สามารถทดสอบได้ไหมก็ยังไม่สามารถทดสอบได้นะครับเพราะว่าตัวเกมมันยังไม่ได้เปิดถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอน CBT มันน่าจะยังไม่มีระบบนี้เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่สามารถ re ID ได้มั้งตอนนั้นนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยคือมันมีระบบแบบว่าสร้างบัญชีชั่วคราวใหม่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีระบบลบบัญชี มีผูกบัญชีแล้ว แล้วก็มีสลับบัญชีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถมาทดสอบตอนตัวเกมมันเปิดจริงๆ ก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์เวลา 8 โมงเช้าได้ อันนี้คือเป็นในส่วนของทฤษฎีและกันให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่อย่างที่บอกคิดว่าน่าจะทำได้ เพราะจากที่เขาเขียนมาเนี่ยเขาเขียนชัดเจนเลย เพราะว่าถ้ามันแบบว่าบางเกมอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้างบัญชี ลบบัญชีหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ถ้ามันต้องรอ 7 วันถึง 14 วันมันจะเขียนแบบนี้ ก็คือเราต้องรอภายใน 7 วันถึง 14 วันเนี่ยมันถึงจะลบข้อมูลให้ แต่ว่าตัวนี้อย่างที่บอกครับสร้างบัญชีชั่วคราวเนี่ยเขาเขียนชัดเจนว่ามันจะล้างข้อมูลเนี่ยหรือว่าจะส่งผลให้ข้อมูลเกมปัจจุบันเนี่ยสูญหาย ก็คือโดนล้างทิ้งเลย แล้วก็สร้างบัญชีใหม่ขึ้นมา อันนี้แหละคือการ re ID หรือไม่ก็คือเป็นการล้าง ID เก่าแล้วก็เอา ID ใหม่ขึ้นมาแบบเนี้ยเกมญี่ปุ่นจะทำนะครับ หลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นได้ไม่ได้เนี่ยก็ต้องลองดูวันที่ 1 กุมภาพันธ์ อันนี้เป็นภาคทฤษฎีให้ดู ถ้ามันทำได้เนี่ยก็คือไม่เกิน 1 นาทีทำได้ทุกคนแน่นอน แต่อย่างที่บอกเล่นในมือถือนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น Android หรือไม่ก็ Emulator Android iOS เนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าปัจจุบันยังไม่สามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้นั่นเองเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย PC re ID ไม่ได้ แต่ว่าทำในโปรแกรม Emulator นะครับได้แล้วก็ในมือถือของ Android ได้ในมือถือของ iOS ไม่แน่ใจหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ